ฮารุที่เก่ง ใครมาเบ่ง กระเด้งออกไป เก่งกระเด้งกระเด้งกระเด้งฮารุที่เก่งเก่งเก่งใครมาเบ่งมาเบ่งมาเบ่งกระเด้งออกไป เข้าที่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก็บมือพร้อมสามสี่ ยอดเยี่ยมพร้อมพร้อมสามสี่ยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่ เกรียงไกร ฮารุ ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรฮารุ เก็บมือพร้อมสามสี่ สู้ซ่าพร้อมพร้อมสามสี่ เก็บมือพร้อมสามสี่ ฮารุน่ารักพร้อมพร้อมสามสี่ฮารุน่ารักน่ารักเวลาลงเล่นฮารุใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักฮารุน่ารักน่ารักเวลาลงเล่นฮารุใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักเข้าที่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด We will rock you พร้อมพร้อมสามสี่ เก็บมือพร้อมสามสี่ เข้าที่ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก็บมือพร้อมสามสี่ย้ายฟ้าพร้อมพร้อมสามสี่ย้ายฟ้า ท้าดิน ได้ยิน ถึงสวรรค์ ปิดนรก เปิดสวรรค์ เทวดา ลงมาเชียร์ ย้ายฟ้าท้าดินได้ยินถึงสวรรค์ปิดนรกเปิดสวรรค์เทวดาลงมาเชียร์ เก็บมือพร้อมสามสี่ เรียบพร้อมพร้อมเตรียมระวังตัว
ไอ้เหี้ยตลกว่ะ แค่นี้ก็หา
เฮ้ยพี่กล้วยกลัวด้วย อันนี้เปิดนรกแล้วใช่ไหม
เปิด
เปิดนรก
ลินเชิด เชิดลินเชิด ลินเชิด สปีดพร้อมสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ ทอดมือ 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 จับมือพร้อม สามสี่ ตามหาต้มยำกุ้ง แคตตาล็อกอยู่ไหน บทเพลงต่อไปบทเพลงต่อไปไก่ย่างแมททิด ไก่ย่างแมททิดพร้อม สามสี่ ไก่ย่างแมททิดไก่ย่างแมททิด มาจะลงยิงได้มาจะลงยิงได้เที่ยวไหลซ้ายเที่ยวไหลขวายิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดนไก่ย่างแมททิดไก่ย่างแมททิด มาจะลงยิงได้มาจะลงยิงได้เที่ยวไหลซ้ายเที่ยวไหลขวายิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดน สามสี่ บทเพลงต่อไปบทเพลงต่อไป น้ำมันขาดแคลนน้ำมันขาดแคลนพร้อม สามสี่ น้ำมันน้ำมันน้ำมันขาดแคลน
เฮ้ยเพียงเยอะวะ
ตรงไหนฮะ
ไม่รู้
ที่กลัวถลายทะเล
สู้ซ่าพร้อม สามสี่ เก็บมือเก็บมือเออรู้แล้ว ไปแล้วนะ สามสี่
กรรมการเจ้าขาพร้อม สามสี่
กรรมการเจ้าขาโปรดเมตตาฮารุเราหน่อย ฮารุตัวน้อยฮารุตัวน้อย
ขอให้ทุกทีมทุกกลุ่มนะคะช่วยกันร้องเพลงจับมือเออจับมือไว้แล้วไปด้วยกันพร้อมๆกันนะคะ เพื่อแสดงความเป็นสีเดียวกันน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันและนามสกุลเดียวกันคือนามสกุลเซเว่นแคตตาล็อกของเราค่ะ
จับมือไว้นะจับมือไว้
ทุกคนจับมือกันทุกคนนะคะ
จับมือกันเลยนะคะ
ทุกคนจับมือกันแล้วร้อง
ขอจับมือไว้กองเชียร์ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เมื่อวันไปกี่วันจะพาไป ทำอะไรในกำปั้นไปถ้าเราร่วมใจ ไม่ฟันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพาไป ทำอะไรในกำปั้นไปถ้าเราร่วมใจ ไม่ฟันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
ขอบคุณมากนะคะ ให้กำลังใจหนึ่งชุดหนึ่งชุด สามสี่ ที่เดิมเลยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป พี่ดูพี่ดูเชิญด้านหน้าค่ะฮารุฟังคอมเมนต์เทรนเนอร์ของกรรมการก่อน
รวมกี่คนครับ คนใช่ไหม ล้างหน้าเสร็จแล้วไปให้เชียร์ดูนะ
ไม่ได้เลยอ่ะ ยังไม่รู้ว่าใครเหรอ
ซู
ชอบนะ แต่งตัวเหมือนแบบกลมกลืนกับธุรกิจของพวกคุณ แล้วก็เอาเสื้อ แล้วก็มีขบวนอะไรพวกแมวแมวมีหางด้วย ก็อย่าเอาหางกลับบ้านนะ เดี๋ยวสามีหรือแฟนที่บ้านจะเข้าใจผิด ค่ะขอบคุณค่ะ
ลายนะเนี่ย